จะว่าขอให้ตายยังไงเธอก็คงไม่เปลี่ยนจะอยากไป โอ้ baby เธอฉันเลย เอาช่วยกันร้อง จะบอกว่าเสียใจที่ทำไปไม่เคยมีการทำร้ายให้ฉันต้องเจ็บ เธออยากให้ฉันเข้าใจตามกระเป๋าเตรียมจะไปแล้วเธอก็บอกว่าเคยรักฉันมาเท่าไรก็ยังจะ Oh baby baby ถ้าเธอคิดว่าเธอไม่รักและไม่เหลือเยื่อใย ได้โปรดอย่า มา ไกลทำให้ฉันหวั่นไหวที่งาน แต่เธอยังรักฉันทำไม ยังอีก เต้นด้วย จำได้ไหม วันที่เราเคยให้คำมั่นสัญญาจะจริงใจ รู้เราเข้าใจแต่วันนี้เธอมีอะไรที่เธอปิดบังใช่ไหมเธอมีใคร อยู่ฉันไม่รู้ได้ยังไงจากกระเป๋าเตรียมจะไปแล้วเธอก็บอกว่าเคยรักฉันมากเท่าไรก็ยังจะ โอ้ ถ้าเธอคิดว่าเธอไม่รักและไม่เหลือเยื่อใย ได้โปรดอย่า รักไกลทำให้ฉันหวั่นไหวจะทิ้งกัน จะพูดว่าเธอยังรักฉันทำไม พูดทำไม จะไป จะพูดอย่างไร อ่อนวอนเท่าไรแล้วเธอคงไป จะง้อต่อไป จะง้อต่อไป ถ้าเธอหมดใจก็ไม่ต้องพูดอะไร Hey baby, could you please make some noise? Make some noise, please. ไม่เข้าใจฟังภาษาอังกฤษไม่เข้าใจ ขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว ถ้าเธอคิดว่าเธอไม่รักและไม่เหลือเยื่อใย ได้โปรดอย่า รักเธอไกลทำให้ฉันหวั่นไหวจะทิ้งกัน จะพูดว่าเธอยังรักฉันได้โปรดเธอ baby baby ถ้าเธอคิดว่าเธอไม่รักและไม่เหลือเยื่อใย ได้โปรดอย่า รักไกลทำให้ ฉันหวั่นไหวจะทิ้งกัน จะพูดกับเธออย่างนั้นฉันทำไม พูดทำไม พูดกับความรักที่ได้ไหม พูดกับคำรักเพื่ออะไร safe อยู่ในชีวิตกันเองนะคะ ใครเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยเชิญเข้ามาบูธทรูก่อนได้นะคะ วันนี้พบกับน้ำ เอ เอฟ สิบเอ็ด นะคะ หรือว่าน้ำ กัญญ์กุลณัชปัญญากิตินันท์กับน้องกันดานะคะ ใครที่ได้ดูละครเรื่องบ่วงหงส์เนี่ย กันดานะคะ กันดา ขายบ่อยกันดาค่ะ เมื่อวานนะคะน้องน้ำไปพม่ามา แล้วก็แล้วก็ไปไหว้พระเทพทันใจมานะคะ วันนี้เหลืออีกหนึ่งเพลง ถ้ามีคนเต้นแล้วโดนใจหนูเนี่ย หนูซื้อพระเทพทันใจองค์เล็กมา ฮะ เช่า เช่า โอเค เช่า เช่ามา เนี่ยต้องถึงขั้นนี้กันแล้วเนี่ย ช่วยกันเต้นหน่อยได้ไหม แต่ถ้าไม่โดนใจก็ไม่ให้นะ โอเคป่ะ โอเคนะป้าเพลงสุดท้ายมาค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูถือ